สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพบกันในหัวข้อเรื่องของการคูณจำนวนคละกับ จำนวนนับนะคะ หรือการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ การคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะคะ มีวัตถุประสงค์ก็คือให้นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวนนับกับจำนวนคละได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะคะ เรามาทบทวนหาผลคูณ กันก่อนนะคะอย่างเช่นบอกว่าทบทวนการหาผลคูณของ4คูณด้วย13นะคะ เขียนแผนภาพนะคะ แสดง จำนวนของเรานะคะ เขียนแผนภาพแสดงการหาผลคูณของ4คูณ13ได้ยังไงนะคะ4คูณ13ก็คือ4คูณด้วย10บวกด้วย13นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่า4ถ้าเราคิดในใจเราก็คือเอา4มาคูณกับ10ก่อนใช่ไหมคะ4คูณกับ10เสร็จก็เอา4ไปคูณกับ3แล้วก็เอาผลบวกของทั้งสองอัน ผลคูณของทั้งสองอันมาบวกกัน4คูณ10ก็จะได้เป็น40แล้วก็4คูณ3ก็จะเป็น12เพราะฉะนั้น40บวก12ก็จะเป็น52นะคะ นี่คือการหาผลคูณของ4คูณ13นั่นเองนะคะเอาไปต่อค่ะ ทีนี้ในส่วนของการทบทวนการหาผลคูณของ4คูณ13นะคะ4คูณ13ก็คือ4คูณ10บวกด้วย4คูณ13ซึ่งนักเรียนน่าจะ พอจำได้นะคะว่านี่คือสมบัติการแจกแจงนั่นเองนะคะ ทีนี้มาทบทวนการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะ เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ในเรื่องของการเขียนจำนวนคละในรูปส่วนเศษเกินนะคะ ตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนจำนวนคละก็คือ3เศษ2ส่วน5นะคะ เป็นเศษเกินก็เริ่มต้น3ตัวนี้นะคะ3ก็คือ3ตัวข้างหน้าก็คือจำนวนเต็ม แล้วบวกด้วยส่วนของเศษส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือ2บวก5 2บวก5ทีนี้นะคะ ก็จะได้ว่าเราทำส่วนให้เท่ากันทั้งสองอันเนี้ยทำส่วนให้เท่ากัน ก็คือตรงนี้ส่วนของมันจำนวนนับทุกจำนวนจะมีส่วนเป็น1นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำส่วนให้เป็น5ก็5มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้ว่า3คูณ5ส่วน5นั่นเอง บวกด้วย2ส่วน5ก็คือตัวเดิมนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น3คูณ5 3คูณ5นะคะ แล้วก็บวกด้วย2ตัวส่วนมันเป็น5เท่ากัน เพราะฉะนั้นตัวส่วนเขียนได้ตัวเดียว3คูณ5มันได้15 15บวก2ก็เป็น17นะคะ เพราะฉะนั้น17ก็จะ เป็นเท่าไหร่นะคะ 17 ส่วน 5 นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2บอกว่า4เศษ3ส่วน7นะคะ4เศษ3ส่วน7ก็คือ4บวกด้วย3ส่วน7นะคะ ก็จะได้เป็น4คูณด้วย7ส่วน7อันนี้ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ บวกด้วย3ส่วน7นะคะ ทีนี้ครูจะนำเสนอวิธีใหม่ วิธีไม่ใช่วิธีใหม่เป็นวิธีลัดของเราที่เราเคยเรียนมาแล้ว เราบอกว่าเราจะเอาตัวล่าง ตัวล่างก็คืออะไรคะ ตัวล่างก็คือ7คูณด้วย ข้างหน้า ข้างหน้าคือ4ถูกไหมคะ อันนี้เอามาคูณกัน แล้วบวกด้วยตัวที่อยู่ด้านบนก็คือตัวเศษก็คือ3ถูกไหมคะ ตัวส่วนยังคงเดิม ตัวส่วนก็คือ7ทีนี้ได้เท่าไหร่7คูณ4 7คูณ4ได้เท่าไหร่คะ7คูณ4ก็คือ28 28บวก3ส่วนอะไรคะ ส่วน7 24บวกถ้า28บวก3ก็เป็น31ส่วน7นะคะ อันนี้อันข้างหน้าสีดำๆนี้อาจจะดูสับสนหน่อย แต่ว่าอันสีเขียวข้างหลังนี่พอจะทำได้กันใช่ไหมคะ ไปต่อนะคะ การเขียนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินทำได้โดยการนำจำนวนนับคูณกับตัวส่วนแล้วบวกด้วยตัวเศษโดยตัวส่วนคือตัว ส่วนก็คือตัวส่วนของเศษส่วนแท้นั่นเองเหมือนที่ครูแนะนำเมื่อกี้นะคะ2คูณด้วย1เศษ2ส่วน3นะคะอันนี้มาต่อเรื่องของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนของเราแล้วนะคะ ให้หา จงแสดงวิธีหาผลคูณของ2คูณด้วย1เศษ3ส่วน4ได้ยังไง เราเริ่มต้นก็เริ่มต้นที่เขียนนะคะ เขียนอะไร เขียน1เศษ3ส่วน4ให้เป็นเศษเกินนะคะ ก็จะได้4 4คูณเลยคะ4คูณ1ก็เป็น4 4บวกกับ3เป็น ส่วนคือ4เหมือนเดิม4บวก3ก็คืออะไรคะ7ค่ะ7ส่วน4นั่นเองนะคะ นี่คือเศษเกินของเศษส่วนจำนวนคละ1เศษ3ส่วน4นะคะ ทีนี้ ก็ในการแสดงวิธีหาผลคูณโดยเชื่อมโยงความรู้จากการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ เราก็มาต่อกันนะคะ อันนี้นะคะ2คูณด้วย1เศษ3ส่วน4 2ก็คือตัวเดิม เนื่องจากจำนวนนี้ของเราเมื่อกี้ มันก็คือ7ส่วน4นั่นเอง เพราะฉะนั้นคูณเราก็จะได้ว่า2คูณด้วย7ส่วนเป็น4ก็จะได้2คูณ7เป็นเท่าไหร่คะ2คูณ7เป็น14ส่วนเป็น4ทีนี้หาจำนวนตรงเนี้ย มันเป็นเศษเกินและก็ไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำเราต้องเริ่มต้นที่ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนั่นก็คือเอาสูตรคูณแม่2มาหาร2อะไรได้14ก็คือ2 7 2อะไรได้2 2อะไรได้4ก็คือ2 2ฉะนั้นได้เป็น7ส่วน2 7ส่วน2เป็นอะไรคะ7ส่วน2เป็นเศษเกินใช่ไหมคะเศษเกินเราจะต้องตอบในรูปของจำนวนคละตอบในรูปของจำนวนคละก็คือเอา2มาหาร7 2อะไรได้7ก็คือ2คูณ3ได้6 6กับ7เหลือเศษอยู่1เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเป็น3เศษ1ส่วน2นะคะ โอเคต่อค่ะ ในส่วนของการหาผลคูณของ2คูณด้วย1เศษ3ส่วน4นะคะโดยใช้วิธีการแจกแจงนะคะก็สามารถทำได้ก็คือถ้าเราไม่ได้เปลี่ยน1เศษ3ส่วน4เป็นเศษเกินเราจะหาผลคูณได้อย่างไรเริ่มต้นนะคะเขียนเศษ1 1เศษ3ส่วน4ในรูปของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้แล้วใช้สมบัติการแจกแจงในการหาผลคูณนะคะอันนี้ไม่ได้ใช้ วิธีเมื่อกี้นะคะแต่ว่าใช้วิธีการแจกแจงก็คือ2ตัวนี้ คูณด้วย1เศษ3ส่วน4เริ่มต้นก็คือ1เศษ3ส่วน4ตัวนี้เราก็จะแยกเป็นอะไรคะ เราก็จะแยกเป็น1นะคะบวกด้วยเศษแท้เศษส่วนแท้ก็คือ3ส่วน4ทีนี้ใช้การแจกแจงก็คือเอา2มาคูณ1นะคะ2คูณ1แล้วก็เอา2มาคูณ3ส่วน4นะคะ2คูณ1ได้2 2คูณ3ส่วน4ก็ได้เป็น6นะคะได้6ส่วนอะไรคะ6ส่วน4อุ้ยมั่วไปเลย ลบตรงนี้ก่อนนะคะ ได้6ส่วน4เนื่องจาก6ส่วน4เป็นอะไรคะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมไม่เป็นก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยการนำจำนวนมาหารจำนวนหารในที่นี้ก็เอา2มาหารนะคะ2อะไรได้6 2อะไรได้6นะคะ2อะไรได้6 2อะไรได้6ก็คือ2 3 6 2อะไรได้4 2 2 4เพราะฉะนั้น6ส่วน4ก็กลายเป็น3ส่วน2นะคะทีนี้อันต่อไปอันนี้3ส่วน2มันเป็นอะไรคะมันเป็นเศษเกินนักเรียนจะต้องทำให้เป็นจำนวน คละนะคะจำนวนคละในที่นี้ก็คือไม่ใช่จำนวนคละก็คือนักเรียนจะต้องเขียนให้มันอยู่ในรูปของอะไรคะ ตัวนี้มันก็คือ2 เฮ้ยไม่ติดแล้วเหรอ มันคือ2ส่วน2บวกด้วย1ส่วน2ซึ่ง2ส่วน2ตัวนี้มันก็จะมีค่าเป็น1นั่นก็คือ1บวกกับ1ส่วน2นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น2บวกด้วย1กับ1ส่วน2 1กับ2รวมกันกลายเป็น3นะคะ ทีนี้แล้วก็บวกด้วย1ส่วน2ตัวนี้เพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือ3เศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะใครไม่ทันก็ดูซ้ำได้นะคะหรือถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามคุณมาได้ ต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปเป็นการหาผลคูณของ10คูณด้วย2เศษ3ส่วน8นะคะวิธีแรกก็คือวิธีที่ เราจะต้องทำอะไรคะ เราจะต้องทำจำนวนคละของเราให้เป็นเศษเกินนะคะก็คือทำ2ส่วน3นะคะ2ส่วน3ตัวนี้ ทำให้เป็นเศษเกินก็คือเอา8มาคูณ2ได้16 16บวก3เป็น19นะคะ19ส่วน8เหมือนเดิมหลังจากนั้นก็เข้าสู่การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนก็เอา จำนวนนับคูณกับตัวเศษก็คือ10คูณกับ19ตัวส่วนเป็น8แต่ว่าตรงนี้เรายังไม่ต้องหาผลลัพธ์ก่อนนะคะเราจะต้องตัดทอนก่อนเพื่อให้มันได้ ตัดทอนตัวเลขเพื่อให้เข้าใกล้เศษส่วนอย่างต่ำมากที่สุดนะคะ จับคู่ตัดทอนได้ก็คือ10กับ8นะคะ10กับ8ตรงนี้เราเอาแม่2มานะคะ2อะไรได้10ก็คือ2 5นะคะ2อะไรได้8คือ2 4นะคะเพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเหลือ5คูณกับ19นะคะส่วนเป็น4 15คูณ9ก็จะได้95นะคะ ส่วนคือ4นะตรงนี้เราได้เป็น เศษส่วนอย่างต่ำนะคะแต่ว่าเป็นเศษเกินหรือที่ครูจะเรียกว่าต่ำเกินนะคะทีนี้ต่ำเกินตอบไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็จะต้องทำต่ำเกินให้เป็นจำนวนคละทำได้ยังไงคะก็หารค่ะ95ค่ะ ตั้ง95หารด้วยเลยคะหารด้วย4ค่ะ4อะไรได้9 4 2 8เหลือ1ดึงอะไรลงมาดึง5ลงมาต่อไป4อะไรได้15คะ4 4อะไรเอ่ย4 3ได้12นะคะได้12ลบกันเหลือเท่าไหร่คะเหลือ3ตัวนี้ไม่มีตัวไหนดึงแล้วถูกไหมคะตัวนี้ก็คืออะไรคะ อะไรคะก็คือเศษนั่นเองคำตอบก็จะเป็น23นะคะ23เศษ3ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ4เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น23เศษ3ส่วน4นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปไม่ใช่นี่ข้อเดิมเหมือนกันแต่เราใช้วิธีการแจกแจงนะคะก็คือจาก ตรงนี้จากเศษเกินตัวนี้นะคะ เราแยกมันมา อยู่เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยเศษส่วนแท้2เศษ3ส่วน8จำนวนเต็มก็คือ2เศษเกินก็คือไม่ใช่เศษส่วนแท้ก็คือ3เศษ8ไอ้3ส่วน8นะคะ ต่อจากนั้นก็ทำการคูณเข้าไปใช้การแจกแจง10คูณ2แล้วก็10คูณด้วย3ส่วน8แล้วเอาทั้ง2ผลลัพธ์มาบวกกันนะคะ10คูณ2ได้20 10คูณ3ส่วน8ก็เอา10คูณไป3ได้30ส่วนเหมือนเดิมก็คือ8ได้เป็น30ส่วน8แต่ จำนวนตรงนี้เป็นเศษเกินแล้วก็เป็น เศษส่วนอย่างต่ำหรือยังคะยังเราจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะทีนี้ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ในที่นี้ก็เอาอะไรไปหารได้ทั้งแม่ทั้ง30และ4เอาเลยคะเอา2นะคะ2อะไรได้30ก็คือ2 15 2อะไรได้8คะ2 4 8นะคะก็จะได้เป็น15ส่วน4นะคะ20บวกด้วย15ส่วน4แต่ว่าตัวนี้ ของเรา อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วแต่ว่ามันยังไม่ใช่เศษมันยังเป็นเศษเกินอยู่เราก็จะต้องทำเศษเกินนะคะ ให้เป็นจำนวนคละโดยเอา4ไปหาร15เอานะคะตั้ง5หารด้วย4 4อะไรได้15คะถูกต้องค่ะ4 3ได้12ลบกันเหลือเท่าไหร่คะเหลือ3ไม่มีตัวไหนดึงนะคะเพราะฉะนั้น3ตัวนี้ก็คือเศษก็จะได้คำตอบเป็น3เศษเลยคะเศษ3ส่วน4นะคะได้3เศษ3ส่วน4หลังจากนั้นก็เอาจำนวน เต็มมาบวกกับจำนวนเต็ม20บวก23ก็เป็นไม่บวก23ค่ะบวก3ก็จะได้เป็น23แล้วก็บวกด้วยเศษส่วนแท้ตัวนี้3ส่วน10ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น23เศษ3ส่วน4นะคะ โอเคในส่วนของการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะคะเริ่มต้นนะคะให้เขียนจำนวนนับในรูปเศษเกินแล้วจึงหาผลคูณหรือเขียนจำนวนคละในรูปการบวกจำนวนนับกับเศษส่วนแท้แล้วใช้สมบัติการแจกแจงเพื่อหาผลคูณนะคะนั่นก็คือในส่วนของการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละมีวิธีการให้นักเรียนทำอยู่2วิธีนะคะวิธีที่1ก็คือเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินแล้วก็คูณปกตินะคะวิธีที่2ก็คือเขียนจำนวนคละนั้นในรูปผลคูณของ จำนวนนับบวกกับเศษส่วนแท้แล้วก็ใช้สมบัติการแจกแจงเพื่อหาคำตอบนะคะ ทีนี้ลองมาทำกิจกรรมกันดูนะคะให้นักเรียนหาผลคูณนะคะแล้วก็ตอบในรูปอย่างง่ายของ8เศษเท่าไหร่คะ8คูณด้วย12เศษ3ส่วน4นะคะ ทีนี้ครูจะนำเสนอทั้ง2วิธีนะครูจะเฉลยทั้ง2วิธีให้นักเรียนทำอันเนี้ยลงในสมุดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี้มาดูเฉลยกันค่ะ วิธีที่1นะคะก็คือทำอะไรคะทำเศษเกินของนักเรียนนะคะก็คือ12เศษ3ส่วน4นะคะทำให้เป็นเศษเกินนะคะก็คือเอา4ไปคูณ12 4คูณ12ได้เท่าไหร่คะได้48 48บวก3ก็เป็น51ตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะก็คือ4เพราะฉะนั้นก็จะได้51ส่วน4หลังจากนั้นก็เอาตัว จำนวนเต็ม มาคูณกับตัวเศษก็คือ8คูณ51ตัวส่วนก็คือ4นะคะและพอได้แบบนี้เสร็จจับคู่ค่ะมีคู่ไหนที่สามารถตัดทอนเพื่อให้จำนวนมันน้อยลงได้บ้างอันนี้เลือกเป็นคู่ของ8กับคู่ของ4นะคะเวลาเลือกตรงนี้เราบอกว่าเราจะต้องเลือกคู่ที่อยู่ข้างบนกับข้างล่างจะเป็นตัวหน้ากับ หรือตัวหลังก็ได้นะคะแต่ว่ามี ข้อจำกัดอยู่ว่าต้องเป็นบนกับล่างที่เราเลือกก็คือ8นะคะกับ4ทีนี้8กับ4แม่อะไรได้บ้างคะแม่ที่ได้ก็คือแม่4นะคะจะใช้แม่2ก็ได้นะคะแต่ว่าเราต้องหารหลายครั้งทีนี้เราครูจะเลือกใช้แม่4นะคะ4อะไรได้4 4 1 4ค่ะ4อะไรได้2คะ4อะไรได้8ก็คือ4 2เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือ2คูณกับ51ข้างล่างเหลือ1 2คูณ51ก็ได้102ข้างล่างเหลือ1ก็คือส่วน1ก็เหมือนไม่ต้องหารได้ค่าเท่าเดิมถูกไหมคะอันนี้เป็นวิธีที่เราใช้การ เขียนจำนวนคละของเราในรูปของเศษเกินต่อไปเรามาดูวิธีที่เราจะทำให้ เขียนจำนวนคละของเราอยู่ในรูปการบวกกันของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้นะคะ ตัวนี้ของเรานะคะ จำนวนนับของตัวนี้ก็คือ12ก็เป็น12นะคะบวกด้วยเศษส่วนแท้คือ3ส่วน4เพราะฉะนั้น8คูณ12เศษ3ส่วน4ก็คือ8คูณด้วย12บวกด้วย3ส่วน4ทีนี้ก็ใช้การแจกแจงก็คือคูณเข้าไปคู่แรกเป็น12คูณด้วย8นะคะ8คูณด้วย12นะคะหลังจากนั้นก็เอา8มาคูณด้วย3ส่วน4นะคะ8คูณ12ได้96นะคะตรงนี้ ถ้าไม่แบบนี้นะครูก็มองได้แล้วว่าเป็นบนกับล่างครูก็เลือกตัดทอนตรงนี้นะคะ4 1 4 4อะไรได้8 4 2 8ค่ะ2คูณ3ได้6เพราะฉะนั้นได้คำตอบไม่ใช่คำตอบ ตัวนี้ก็จะเป็น6ส่วน1นะคะ6ส่วน1ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่คะเป็น6 96บวก6ก็ได้102นั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนน่าจะมีความเข้าใจ ในเรื่องของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวครูให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่ให้ทำวันนี้ก็คือแบบฝึกหัด 1.13 นะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อไม่ยากเลยนะคะลองทบทวนดีนะคะคณิตศาสตร์ ไม่ทำเราก็จะไม่เข้าใจนะคะเราต้องลงมือทำถึงเราจะมีความเข้าใจและเป็นการฝึกทักษะของเราไปเรื่อยๆนะคะนะคะ นักเรียนสามารถทำได้ทั้งสองวิธีนะคะนักเรียนเลือกเอาเองว่านักเรียนจะถนัดวิธีไหนก็คือใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นการเขียน จำนวนคละในรูปของเศษเกินหรือเขียนจำนวนคละนี้ให้อยู่ในรูปของการบวกกันของจำนวนเต็มบวกด้วยเศษส่วนแท้ก็ได้นะคะ สรุปบทเรียนสำหรับวันนี้นะคะการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะคะสามารถทำได้2วิธีก็คือเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินแล้วถึงหาผลคูณหรือเขียนจำนวนคละในรูปการบวกของจำนวนนับกับเศษส่วนแท้แล้วใช้สมบัติการแจกแจงเพื่อหาผลคูณก็ได้นะคะ อย่าลืมทบทวนกันนะคะเมื่อมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามครูมาได้นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ ขอพบกับนักเรียนเพียงแค่นี้ครั้งต่อไปเรามาพบกันในเรื่องของการคูณจำนวนคละกับจำนวนนับดูนะคะว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้ ครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ